รักคิดถึงห่วงใย I love you นั้นนั้นนะจ๊ะ ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนพี่น้องทุกท่านเลยจากตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ วันนี้ครับเสี่ยวแมนนิวัฒน์เทียนปั่นและคุณพรเจ้าของตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่มีกิจกรรมดีๆจับฉลากแล้วแจกฟรีมีทุกอาทิตย์ วันนี้แจกน้ำโค้กครับ80แก้วนี่ นะครับอยู่ในมือหนุ่มเดอะชัตเตอร์แล้ว ตามเวลาครับแจก 18 นาฬิกานี่ คิวที่หนึ่งขอเชิญครับคุณพี่คนสวย นะครับ คิวที่หนึ่งเลยนะครับทานยำทาน ต้มยำก๋วยเตี๋ยวออนเซ็นอยู่นะนี่ต้มยำหนูน้ำต้มยำแซ่บด้วยนะครับขอบคุณครับคิวที่หนึ่งผ่านไปคิวที่สอง คุณพี่ผู้หญิงนะครับต้องเดินมาหาผมไม่เดินไปเดี๋ยวหลุดเฟรมเดี๋ยวหลุดเฟรมเดี๋ยวเข้ากล้องกันหน่อยเข้ากล้องกันหน่อยนี่ขอบคุณครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่มีทุกอาทิตย์นั้นๆนะจ๊ะ คิวที่สองผ่านไปคิวที่สามครับรับน้ำโค้กฟรีหนูน้อยมาคนหล่อขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับผม ได้ครับคุณแม่ก็ได้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ นะไปทานน้ำโค้กฟรีกันวันนี้ไม่ต้องซื้อ เสี่ยแมนควักสตางค์จ่ายเองนะครับ80แก้วจริงๆ75แก้วนะเจ้าของร้านนะคุณหยกเขาใจดีแถมฟรีมาอีก5แก้วเป็น80แก้วเลยวันนี้ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ของเรากับกิจกรรมดีๆแบบนี้แจก80แก้วนะครับดื่มฟรีเลยซื้ออาหารทานนั่งดื่มมานะนั่งทานอาหารแล้วมาดื่มน้ำกันฟรีวันนี้ก็ขออภัยร้านน้ำทั่วๆไปด้วยนะวันนี้ <laughs> ขออภัยร้านคุณเตี้ยบ้านแพ้วน้ำพร้าวนะใครอยากจะดื่มน้ำมะพร้าวที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายก็ไปที่ร้านได้เลยร้านคุณเตี้ยบ้านแพ้วขอบคุณครับเป็นคิวที่5นะครับขอเชิญนะฮะ ไปที่ร้านน้ำด้านซ้ายมือหนุ่มเชตเตอร์นี่ครับร้านน้ำนะ คนสวยใจดี ร้านค้าของเรามีทุกวันเปิดทุกวันนะครับคุณลูกค้าทุกท่านมากันได้เลยนะครับมีอาหารมากมายว่าจะเป็น เริ่มจากโน่นเลย น้องดอลล่านะส้มตำนะนี่ร้านน้องดอลล่าส้มตำยำก็มีเนาะ มีแต่ตำนะติดตำอย่างเดียวเลยที่โน่นนะตำปูม้าตำแตงตำถั่วตำไทยตำซั่วตำแซ่บตำป่าไปโน่นเลยร้านดอลล่าเลยนะครับผม บาร์บีคิวร้อนๆนี่ด้านนี้นะคุณลูกค้าเปิดทุกวันขายทุกวันนะมาเมื่อไหร่ได้ทานเมื่อนั้นเลยมาถึงตรงนี้ร้านน้ำนะร้านน้ำของคุณหยกตอนนี้กำลัง และมอบน้ำฟรีนะเลือกได้นะน้ำเขียวน้ำแดงน้ำโค้ก แฟนต้าสไปซ์ตามที่ทางร้านมีอยู่นะครับเลือกได้นะมารับคูปองที่ผม นะรับคูปองที่ผมกิจกรรมแบบนี้กิจกรรมดีๆจากเสี่ยแมนนิวัฒน์เทียนปันนะคนที่ทำงานให้กับสังคมมานาน ทำงานหลายด้านด้วยนะครับพัฒนาสังคมให้เจริญรุ่งเรืองไปอยู่ที่ไหนก็ที่นั่นเจริญนะ เสี่ยแมนและคุณพร แล้วร้านแมงกะพรุนครับร้านแมงกะพรุนย่างทะเลย่างด้านนี้เลยยำหูหมูหัวหมูอะไรก็มีนะ นี่ครับด้านนี้อร่อยแซ่บ รวมทั้งไข่ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวคุณแอนครับโน่นไปทางโน้นเลยคุณแอนกะเพราหมูราดข้าวไข่ดาวไข่เจียวสั่งทางโน้นได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นร้านน้ำแข็งใสเนี่ยให้เยอะๆเต็มแก้วเลยนะน้ำแข็งใส มีใส่อะไรต้องไม่อะไรตามที่เราต้องการเลยนะร้านน้ำแข็งใสถัดไปเป็นร้านซูชิ นะซูชิ5 บาท10 ชิ้นแถมให้1 ชิ้นด้วยนะซูชิ มีอะไรอะไรอะไรโทโรยากิอะไรด้วยนะนี่ <laughs> ญี่ปุ่นยังไม่เคยไปแต่ฮ่องกงนะอยู่ประเทศฮ่องกงมา6 ปี ได้เมียฮ่องกง1 คนได้เมียจีนอีก1 คน นะ <laughs> หายมาหายมาเล็กจ่ายเล็กจ่ายหายมา เซ็กกองงอเละ เซ็กกองสิวสิว อ้าวไปต่อเลยนะครับจากร้านซูชินะร้านซูชิโทริยากิไปที่ปิ้งย่างหมาล่านะครับนี่มีน้อย นะมีน้อยปิ้งย่างหมาล่านะ มานั่งรอ ให้ท่านชิมลองลิ้มชิมรสกับ การปิ้งย่างหมาล่านะ น้ำจิ้มน้ำราดรสแซ่บๆกัน นะแล้วก็ไปที่ แพนเค้กมินิแพนเค้กนะ มินิแพนเค้ก หอมอร่อย รสชาติถูกปากและถูกใจแน่นอนนะขายทุกวันทุกร้านนี้ขายทุกวันเลยนะครับแล้วก็เมี่ยงปลาเผาเจ๊มดนะครับเมี่ยงปลาเผาเจ๊มดปลาตัวใหญ่ๆให้อย่างเยอะเลยนะครับมียำด้วยนะมียำหลายๆยำเลย อยากจะทานยำอะไรก็บอกเจ๊มดได้เลยนะพร้อมทั้งไก่ย่างนะไก่ย่างไม้ใหญ่ๆนะไก่ย่าง อยู่ใกล้ๆกับเจ๊มดนั่นเลยนะ ขายทุกวันมีทุกวันครับ เอาร้านที่กำลังขายอยู่เลยตอนนี้ต้มยำแซ่บเนี่ยลูกค้านะลูกค้าสั่งกันอย่างมากมายทุกวันเลยร้านต้มยำแซ่บหนูน้ำต้มยำแซ่บนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลานิลเนาะหรือว่าจะเป็นทะเลหมึกเนี่ยหมึกต้องไข่ด้วยนะหมึกไม่ไข่หนูน้ำไม่เอามาเสียไอ้คัดเอาแต่ตัวไข่ตัวไม่ไข่เอาออก นะต้องเอาที่ไข่แล้ว นะ ให้กันอย่างเยอะเลยทุกเมนูทุกชาม60 บาทเท่านั้นเองกลับไปบ้านต้อง ใส่ชามนะชามใหญ่ๆไม่งั้นล้นชามแน่นอน เนาะที่หนูน้ำต้มยำแซ่บนะแล้วก็มีสุกี้ด้วยสุกี้ชามละ10 บาทเองให้ไข่อีก1 ฟองนะมีไข่1 ฟองด้วย แล้วก็ไม้ละ10 บาท10 บาทอยากจะ ใส่เห็ดเข็มทองอยากจะใส่อะไรก็นะไม้ละ10 บาทเพิ่มเติมเข้าไปนะครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตของปูเป้นอนสตรอเบอรี่โยเกิร์ตกินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกเช่นกันนะครับเย็นหวานชื่นใจ ติดกับเฟรนช์ฟรายนะครับ เฟรนช์ฟราย เป็นฟรายอย่าง มันฝรั่งนะ ต้องการแบบไหนสั่งได้เฟรนช์ฟรายอ้าวคุณลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้คูปองนะคูปองนะครับรับน้ำฟรีครับน้ำโค้กฟรีด้านนี้เลยที่ร้านอยู่ใกล้ๆซ้ายมือนี้นะครับลูกค้าท่านใดยังไม่ได้ขอเชิญนะครับรับคูปอง นะมารับคูปองกัน นี่คูปองยังอยู่นี่ครับแจกน้ำโค้กวันนี้80แก้วนะ80แก้ว มาถึงร้านมะพร้าวนี่คุณเตี้ยบ้านแพ้วสมุทรสาครเลย นะมีทั้งน้ำมะพร้าวมีทั้งมะพร้าวปั่นใส่นมสดนะต้องการแบบไหน ไปที่ร้านคุณเตี้ยบ้านแพ้วได้เลยมะพร้าวน้ำหอม โค้กวุ้นเหมือนกันนะมีโค้กวุ้นมีของอะไรไม่รู้น้ำที่เป็นวุ้นๆนะฮะ <laughs> ที่เขาเรียกว่าน้ำช้างน้ำลีโอน้ำสิงอะไรประมาณนะฮะ วุ้นๆด้านโน้นเลยนะด้านโน้นเลย หมูทอดนี่ของลุงต่อย หอมอร่อยกินแล้วติดอกติดใจ ครับผมอร่อยมากเลยนะที่ร้านนี้นะเสี่ยไอซ์โฆษณาทุกวันนะบอกว่าที่นี่การันตีได้ว่าอร่อยแน่นอนนะที่ร้านหมูทอดต่อมาได้นมหมีปั่นนี่นมหมีปั่นกินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะน้ำกุนแจงใส่ให้อย่างเพียบเต็มแก้วเลยนะปริมาณไม่ต้องห่วงนะ นมหมีปั่นนะไปที่โน่นแล้วก็เครปโลอยู่ใกล้ๆกันเลยนะซื้อนมหมีปั่นแล้วซื้อเครปโลด้วยนะชิ้นละ10 บาท10 บาททุกชิ้นเลย ให้กันอย่างใส่ไส้ก็อย่างเต็มเลยนะใส่ไส้อย่างเยอะเลยชอบไส้อะไรก็สตรอเบอรี่กล้วยอะไรก็ได้หมดช็อกโกแลต มีหลายไส้นะฮะมาถึงก๋วยเตี๋ยวหมูออนเซ็นนี่35 บาท40 บาท ใส่ไข่อีก1 ฟอง2 ฟองแล้วแต่นะต้องการแบบไหนบอกทางเจ้าของร้านจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ นะครับผม คูปองนะครับขอเชิญครับนี่คิวที่6ผ่านไปอ่ะ ได้ยังครับได้แล้วชื่ออะไรครับ หนูมีนานะฮะหนูมีนาขอบคุณครับ อ้าวแล้วมาถึง ก๋วยเตี๋ยวหมูออนเซ็นนะอร่อยแซ่บแบบไม่ต้องปรุงเลยร้านนี้ สูตรมาจากญี่ปุ่นโดยแท้จริงนะป๋าเขาไปหลายประเทศ นี่ ป๋าไปมาอยู่มาหมดแล้วไม่ว่าประเทศไหนบาลงบาเลนซาอุ นะไปมาหมดอเมริกา แล้วป๋าก็กลับมาฮ่องกงแล้วบินกลับไทย <laughs> ไม่ได้คือป๋าขับรถนะป๋าพี่รถเยอะรถเก่าๆที่ติดต่อได้เลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูออนเซ็นรถสวยๆนะ ทั้งรถทั้งเครื่องอย่างดีเลย เบนซ์ในทั้งรุ่นโน่เลย280 SE 280 อะไรก็มีหลายรุ่นนะฮะเยอะมากเลย โตเกียวร้อนๆนี่ขนมโตเกียว นะ ต้องการไซส์แบบไหนมีทุกไซส์เลยขนมโตเกียวด้านนี้เลยครับร้อนๆเลยนะหรือจะเป็นมาม่าผัดขี้เมานะใครอยากเมาเส้นเมาเส้นเป็นยังไงมาด้านนี้ครับมาม่าผัดขี้เมาชีสเย็นตาโฟผัดแห้งอะไรก็มีคั่วไก่คั่วทาโร่สปาเกตตี้ผัดชาติดต่อกันด้านนี้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันครับข้าวไข่เจียวทรงเครื่องข้าวกะเพราไข่ดาวไข่เจียวใส่ชะอมใส่ดอกสโหน่ใส่ดอกอะไรมั่งก็เยอะแยะหมดนะฮะอยากจะใส่อะไรเท่าที่มีนะเยอะเลย เท่าที่มองเห็นอยู่นี่ครับ ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะไข่ดาวไข่เจียวได้หมด รวมทั้งโน่นเลยขนมจีนหน้าหม้อมาที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่แล้วนะถ้าไม่ได้ชิมถือว่า ยังมาไม่ถึงนี่ขนมจีนหน้าหม้อนะครับมีน้ำยามากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำเงี้ยวน้ำพริก น้ำยาเขียวหวานน้ำยาไก่น้ำยากะทิอะไรเยอะแยะมากเลยนะ ราดขนมจีน อร่อยที่สุดมีเยอะมากที่สุดในตลาดนี้คือร้าน20 บาทเสี่ยช้างอร่อยทุกอย่างในร้าน20 บาท <laughs> ของดี นะของดีมีอยู่ในร้านเสี่ยช้างทุกอย่าง20นะไปเลือกดูได้เลยแต่บางอย่างข้างนอก มากกว่า20นะ หิวน้ำนะครับผมอ้าวอันนี้ลูกค้านะอันนี้ลูกค้า ลูกค้านะขอเชิญนะ ลูกค้าได้เลยลูกค้า อันนี้แม่ค้าผมจำได้ บอแมน อันนั้น โน่นแม่ค้า ครับผมขอเชิญขอเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับคูปองนะขอเชิญ เสื้อผ้าของเล่นนะครับเสื้อผ้าของเล่นโน่นเลยเจ๊มนด้านโน้นนะครับ5 ล็อกอย่างใหญ่อย่างโตโน่นเลยครับมีทั้งเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ของเล่นนะของ ที่ท่านต้องการด้านโน้นเลยนะครับไปเลือกได้เลยนะ รวมทั้งเสื้อยืดตัวละ20 บาท6 ตัว 100นะเห็นไหม100 บาทได้6 ตัวเลยนะเสื้อยืด เสื้อยืดแฟชั่นก็มีนะครับเสื้อยืดแฟชั่นใหม่ๆ เสื้อสุภาพสตรีสวยๆนะครับโซนเสื้อผ้านะโซนเสื้อผ้าไปเดินเลือกไปเดินซื้อกันได้นะเปิดทุกวันนะครับ ร้านที่บอกมานี่เปิดทุกวันที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นั้นนะจ๊ะ อ้าวขอเชิญนะครับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้รับคูปองน้ำโค้กนี่ครับฟรีนะครับมารับที่ผมครับรับคูปองแล้วไปรับน้ำ นะครับมารับคูปองที่ผมแล้วไปรับน้ำกัน วันนี้แจก80แก้วนะทางตลาดเรา แจก75แก้วเจ้าของร้านใจดีแถมฟรีอีก5แก้วรวมแล้ววันนี้แจก80แก้วเลยนั้นนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยครับกิจกรรมดีๆจากที่ร้าน ทุกๆร้าน นะที่ร่วมกิจการนะที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับก็ฝากกันไปด้วยช่วยกันบอกต่อนะช่วยกันบอกต่อ ครับรับคูปองฟรีแล้วนะครับมารับน้ำกันนะครับน้ำโค้กวันนี้แจกฟรี80แก้วนะครับรับคูปองจากหนุ่มเดอะชัตเตอร์ หรือรับคูปองจากคุณไอซ์เสื้อลายรูปหล่อนะครับ รับคูปองแล้วมารับน้ำดื่มก็ได้เลยนะนำคูปองมาแลกน้ำดื่ม วันนี้เป็นร้านค้าผู้โชคดีจากกิจกรรม ของตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่โดยเสี่ยแมนนิวัฒน์เทียนปั่นและคุณพรนะครับจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ร้านผู้โชคดีอาทิตย์นี้เป็นร้านนี้ครับ ขายน้ำและน้ำอัดลมนะ ที่นี่เลยครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะขอบคุณร้านค้าทุกๆร้านค้าที่ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ คุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับคูปองนะครับรับน้ำโค้กฟรีนะครับไปแลกน้ำโค้กฟรีจากตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ของเรา นะครับผมมารับคูปองได้ที่หนุ่มเดอะชัตเตอร์แล้วก็คุณไอซ์เสื้อลายรูปหล่อนะครับผม เสื้อลายรูปหล่อนะครับแจกคูปอง มีคูปองแจกเช่นกันนะครับวันนี้80แก้วเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณนะครับที่มารับคูปองนะฮะขอบพระคุณที่มาใช้บริการ ที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นะฮะขอบพระคุณมากๆเลยกิจกรรมดีๆแบบนี้มีกันทุกวันนะครับร้านค้าก็เปิดทุกวันขายกันทุกวันเลยนะ มีอาหารมีเครื่องดื่มมากมาย ที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ของเรานั้นนะจ๊ะ กับกิจกรรมดีๆครับวันนี้จากตลาดติดถนนนะตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ มีคูปองให้ท่านนะครับรับคูปองมาแลกน้ำฟรีนี่แลกน้ำฟรีกันวันนี้80แก้วเลยนั้นนะจ๊ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ของเราด้วยดีเสมอมา ครับวันนี้แจกน้ำกัน90แก้ว80แก้วเลยนะวันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการนะขอบพระคุณมากๆเลย มีกิจกรรมดีๆครับ จัดแจกทุกอาทิตย์เลยนะอาทิตย์นี้แจกเป็นน้ำอัดลม75 แก้วเจ้าของร้านใจดีแถมฟรี5 แก้ว นะอาทิตย์นี้แจก80 แก้วนะแจกน้ำอัดลมฟรีๆ80 แก้วเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการด้วยนั้นนะจ๊ะ ครับกิจกรรมวันนี้นะครับแจกน้ำอัดลม80 แก้วนะ75 แก้วจากทางตลาดนัด เจ้าของร้านใจดีแถมอีก5 แก้วเป็น80 แก้วนะ หมดแล้วนะครับครบแล้ว80 แก้วนะจ๊ะขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่มาใช้บริการที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ของเรานะเรามีจับแจกแบบนี้กันทุกอาทิตย์นะทุกอาทิตย์เลยจับฉลากหาร้านค้าผู้โชคดีแล้วก็แจกแบบนี้ทุกอาทิตย์นะขอเชิญมาร่วมกิจกรรมกับทางตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ด้วยวันนี้นะครับอาทิตย์นี้โชคดีก็คือร้าน E9 นะเป็นร้านน้ำอัดลมและร้านน้ำเนี่ยร้านน้ำดื่มนะแจกกันไปแล้ว75 แก้วเจ้าของร้านแถมอีก5 แก้วเป็น80 แก้วนะตอนนี้คูปองหมดแล้วนั่นนะจ๊ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการด้วยร้านค้าเปิดทุกวันตลาดเปิดทุกวันนะที่นี่แล้วฝากไว้ด้วยวันที่31 ตุลาคม และวันที่1 พฤศจิกายนมีประกวดหนูน้อยนพมาศมีดาราจากช่องเจ็ดสีทีวีพวกคุณมีตลก เต็มคณะนะสร้างความฮา พาให้หายเครียดนะที่ตลาดนัดติดถนนเรามาลอยกระทงกันที่นี่นะมาลอยกระทงกันที่นี่31 ตุลาคมและวันที่1 พฤศจิกายน ที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่กิจกรรมที่ดีแบบนี้ร่วมสืบสานงานประเพณีแบบนี้โดยเสี่ยแมนนิวัฒน์เทียมปั่นและคุณหมอคุณพรนะครับ เจ้าของตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นประจำนั้นนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ หมดแล้วนะจ๊ะ แม่ค้าหน้ามันมาก
ครับกับกิจกรรมดีๆนะครับที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ของเรานี้นะครับโดยเสี่ยแมนนิวัฒน์เทียนปั่น นะเสี่ยแมนเจ้าของตลาดและคุณพรนะเจ้าของตลาดนะได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่ตลอดเลยทุกอาทิตย์นะครับก็จะมีหนุ่มเดอะชัตเตอร์ครับมาร่วมนะทำกิจกรรมนะมาร่วมทำกิจกรรมดีๆที่นี่ตลอดเช่นกันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานอยู่ใน YouTube นะผลงานที่มีอยู่ ก็เข้าไปชมกันได้เลยแต่ท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนนะยังไม่ได้เป็นเพื่อนในเพจตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นะเพื่อได้รับข่าวสาร ที่ส่งไปนะว่าจะจับฉลากว่าจะแจกอะไรนะครับได้รับข่าวสารอย่างทันท่วงทีโดยไม่พลาดข่าวสารก็เข้ามาเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนกันในตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นะเข้ามาเป็นเพื่อนกันไว้นะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม นะเพจตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นะแล้วก็ผลงานของหนุ่มเดอะชัตเตอร์ก็อยู่ใน YouTube นะทั้งแต่งเพลงทั้งร้องเพลงนะเพลงเพื่อสังคมนะเพลงสนุกสนานให้ความสำราญให้ความบันเทิงก็เข้าไปชมกันและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนั่นนะจ๊ะ มาร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทงนะครับวันที่31ตุลาคม ถึง1พฤศจิกายน นะ2วันเลย31ตุลาคมถึง1พฤศจิกายนมี การประกวดหนูน้อยนพมาศนะจำกัดอายุ4ปีถึง8ปีนะชิงเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อม มงกุฎสายสะพายนะ ถ้วยเกียรติยศนะเรามา ช่วยกันลุ้นส่งลูกหลานของเรานะเข้ามาประกวดหนูน้อยนพมาศที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นะรางวัลที่1 5,000 บาทเลยมีค่าสมัครเพียงแค่200 บาทเท่านั้นเองนั้นนะจ๊ะ นะรางวัลที่2 3 4นะครับระวังรองมาก็ 3,500 2,500 1,500 มีรางวัลนะรางวัลชมเชยรางวัล หนูน้อยบางเมือง นะแล้วเป็นรางวัลอะไรนะรางวัลชมเชยใช่ไหม ขวัญใจหนูน้อยบางเมืองนะขวัญใจหนูน้อยบางเมืองรางวัลทั้ง 2,000 บาทเลยนะใครได้รางวัลขวัญใจนะวันที่31ตุลาคม ชม ดาราจากช่องเจ็ดสีนะดาราจากช่องเจ็ดสีภูมิกับแดงบุรพานำมากันนะพบดาราตัวเป็นๆตัวจริงๆกันเลยที่เวทีที่นี่แล้วก็ชมตลกนะสร้างความฮาคลายเครียดนะตอนนี้อาจจะเครียดติดตามข่าวของบ้านเมืองเราเครียดก็มาคลายเครียดกันบ้างนะที่ตลาดนัดติดถนนของเรามีตลกคณะช้างสั่งเชิญยิ้ม แล้วก็นะ ร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทงวันลอยกระทงกันนะมีสถานที่สระน้ำอย่างกว้างใหญ่7 ไร่นะ7 ไร่ ที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่เขาเตรียมไว้อย่างมาตรฐานเลยนี่กิจกรรมดีๆแบบนี้นะโดยเซียแมนนิวัฒน์เทียนปั่นและคุณพรนะเจ้าของตลาดนัดนะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นปีแรกที่เราจัดนะครับหวังว่าทุกๆท่านจะมาให้การสนับสนุนมีร้านค้ามีสถานที่ให้ท่านได้นั่งได้ใช้บริการนะมากมายเต็มพื้นที่แน่นอนนะครับวันที่ 31 ตุลาคมและวันที่ 1 พฤศจิกายนฝากไว้ด้วยนะช่วยกันส่งข่าวช่วยการสนับสนุนด้วยนะนะจ๊ะ มีรายละเอียดอยู่ในเพจตลาดนัดติดถนนนั่นนะจ๊ะ